สวัสดีครับท่านผมเจนวีสปาผมพูดไวมากโทษนะครับผม ก็อยู่กับเกมอะไรไม่รู้เนี่ยอ่านเอานะครับผมอ่านว่าบินบิวชี่อะไรบีบีบิลิกัส คุยกันไม่ออกช่างแม่งครับผมก็ ไอเกมผมกำลังติดอยู่แล้วแบตกูชาร์จแล้วแม่งลดลงทำเหี้ยอะไรเนี่ย ชาร์จไปแล้วกูเล่นไปเนี่ย เป็นเกมออนไลน์ผมที่ผมก็อยากเติมเลยนะเติมซื้อปืนโหดนี่แหละทำไมถึงผมเติมผมก็เพราะว่า เอาปืน damage เป็นร้อยไปยิงคนแม่งตายเลยไอ้ห่าเอออยากได้ ก็จะแบ่งเป็นหน่วยมันจะแบ่งเป็นหน่วยจำได้ว่าไอ้สองตัวนี้มันไม่เคยมานี่ที่ถือปืนระเบิดอยู่กับไอ้ปืนระเบิด ใครไม่รู้ก็ช่างแม่งโหไอ้พวกมือใหม่มึงไม่รู้คุยหรอกกูรู้สักเคยเล่นเวอร์ชันแรก แล้วกูก็ลบแม่งเลยก็แล้วก็พักยาวมาเล่นใหม่ทีนึงก็พักยาวอีกแล้วก็มาเล่นตอนนี้อีก พักยาวก็คือคุณลบแม่งมาเล่นเกมอื่นแทนนะครับผม เมื่อก่อนเล่นกับไอ้ปันนะครับผมไอ้ปันมันชวนผมเล่นนี่แหละเลย ตัดสินใจที่จะเล่นกับมันครับผมเล่นกันละบ้านหนึ่งไอ้เหี้ยโคตรมันเลยสัตว์เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนได้ ทำไมเล่นกับเพื่อนไม่ได้ล่ะคุณเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยกดไปปุ๊บเนี่ยครับ loading friend ครับผม friend กูไม่มีสัตว์ <laughs> ทำไมถึงมันมีผมเพราะว่าเพื่อนกูไม่มีเล่นไม่มีใครเล่นสักคนเลย ก็จะเป็นอัพเกาะผมอัพเกาะ อันนี้อัพอะไรอะกันบิลลิ่งครับผมอันนี้ก็กันมึนครับผมอันนี้กันพิษ กันบิลลิ่งกันพิษกันกระสุน กันอะไรอะสต็อกอะไรกันให้ตัวละครเราอันนี้กันระเบิดกันไฟครับผม เกาะมีแค่700เองนะ ซึ่ง respawn มันไม่มีเกาะเลือด respawn แค่100เดียวใช่ไหมมึงเจอเลือดเกมนี้สัตว์700ปืนเฮียยิง respawn นัดสองวันละ2นัดตายคุณเห็น NaiwøW ไหมไม่ยิงแบบป้างไอ้เหี้ยนี่แม่ง มันยิงแบบไม่ต้องมาเด้งคุยมันไอ้ปืนหัวลูกโม่หัวเขี้ยไอ้สัตว์มึงดูไอ้เกมนี้เหี้ย ปืนบอกเขายิงกันรุ่นไหนกันดูหน้าตัวละครผมหน้ามึงเหี้ยมากกูขอยกนิ้วให้ เฮ้ยหมวกแม่งเท่ดีว่ะโอ้เพิ่ม damage ด้วยไอ้เหี้ยปั่นกระสุนได้หรือเปล่าเนี่ย ลดบวก splash damage ด้วยไอ้เหี้ยกูไม่มีปืนที่ยิง splash อันนี้บวก maximum health จะลดความไวอีก 15% โอ้โหหมวกนี้จะเพิ่มเลือดอีก นี่หมวกอะไรเพิ่ม damage ของ splash แล้วก็เพิ่ม damage ลด damage อีก 5% อันนี้เพิ่มเลือด อันนี้เพิ่ม damage ซึ่งราคาผมมันก็เท่ากันนะแต่ผม เลือกหมวกนี้นะเพราะว่ามันเพิ่มไอ อะไรได้วะเพิ่ม damage และปืนมันแรงขึ้นไงผมชอบ ก็จะมีประวัติตัวละครผมเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวเขาเองนะครับผมซึ่งเป็นนายทหารคนนึงที่แม่งชอบบ้าระห่ำแล้วก็ถือปืนM M M เฮียกูลืมเลยช่างแม่งสัตว์นี่คือมันเป็นปืนของเยอรมันครับผมนี่คือหน้าตาของเขา นี่ฝั่งเยอรมันครับผมนี่เขาเป็นในพลครับผมปืนเขานี่คือนายทหารครับผม นี่ผมนี่คือประวัติของเขาไอ้เหี้ยมึงเล่นซะยาวเลยนะครับเขาเกิดในปี 1900 ผม นี่ก็เป็นหน่วย heavy ผม heavy ของฝั่งแล้วนี่คือฝั่งของ เยอรมันครับผมเป็นนักมวยแต่มันก็กลายเป็นทหารจนได้ผม อันนี้ก็ medic กับผมเป็นเกี่ยวกับเป็นหมอผม เป็นหมอ แรกแรกแรกเขาไม่ใช่หมอนะผมว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาแต่เขาก็รักษาคนเก่งไงก็เลยได้เป็นหมอ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับมาลัสมัสเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> มาลัสมัส หน้าตาเขาตั้งโหดเหี้ยมจริงๆเจอเขากูวิ่งหนีคนแรก ซึ่ง spy นะผมยังไม่ได้ unlock นะ spy ต้องเวล20ก่อน เรื่อง spy ของไอ้นี้ผมก็รู้นะรหัสเก่าผมแม่งโดน <laughs> ลบไปอันนี้ก็เป็นผู้ชายไม่รู้อันนี้ก็บ้า นี่คือหน่วยใหม่ครับผมนี่คือหน่วยใหม่เนี่ยคุณอยากเห็นว่าหน่วยใหม่คือประวัติเป็นไงยังไม่เคยดูเลยนะ โอเคผมเราจะเริ่มที่ไหนดีอีเวนต์ดีกว่า อีเวนต์กันนี้ก็มีผมมีครับผม อะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงกูหาย เฮ้ย เดี๋ยวไอ้เหี้ยปืนอยากได้อ่ะ ใครไม่มีมั่งวะเดี๋ยวกูขอสักอัน เกมนี้สามารถขายรหัสกันได้นะผมเกมนี้ขายได้โอ้โหเหี้ย ใครได้ที่หนึ่งที่สามนะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเขียนไว้อยู่ที่หนึ่งที่สามคุณได้รับปืนของ โดนเดอะแบท ปืนฮาโลวีนอ๋อมันเตือนเมื่อกี้มันเตือนเดี๋ยว มันบอกระยะปืนนี่เหรอวะผมก็ไม่รู้นะมันบอกระยะปืนนี่เหรอวะดูผมดูก่อน มันก็ไม่ได้บอกระยะปืนเลยนี่ อันนี้ความ ไม่เห็นมีระยะปืนเนี่ยวะระยะปืนไม่เห็นมีเลย เฮ้ยระยะปืนไม่มีเหี้ย เนี่ยว่าระยะปืนมันเขียนระยะปืนนะเท่าไหร่100 กว่ายังไม่บอก เฮ้ยบอกมันเขียนระยะปืนเนี่ยบอกว่าอันนี้ไกลเท่าไหร่ยิงยังไงอะไรประมาณนี้ Fire Effect ปืนที่อะไรไม่เคยใช้อันนี้ก็ไม่เคยใช้ผมอันนี้เคยแล้วอันนี้ก็เคยแล้วแต่ไอ้พวกอันนี้กูไม่เคยใช้กูไม่เคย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 กูไม่ กูไม่เคยอย่างเดียวกูไม่เคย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 นะครับผมเรา ทำไมผมเพิ่งเปิดเกมการ์เดียนครับผมก็คงรู้ใช่ไหมผมต้องทำอะไรนะครับผมอยู่อันดับที่นั่นแหละ ก็ถือได้ดีได้เฮียเอ้ย ใครไม่ได้ไปดูถึง1ถึง3วะไอ้เฮีย โอ้ยแต่ใครเล่นโหดขนาดคือคนโหดแล้วไงคือเขาโหดแล้ว เกมนี้ต้องอยู่ที่ฝีมือคนเล่นนะครับผมไม่เกี่ยวกับของโหดแล้วเนี่ยของโหดแล้วไม่ดีไม่ดีคุณอาจจะโดนเขายิงตายได้ ใครได้ของโหดแล้วเนี่ยแล้วบอกว่ากูโหดเนี่ยไอ้เหี้ยกูสอยแม่งตาย แต่เอาปืนกากสอยตายครับผม ซึ่งก่อกันนี้แม่งตันหมื่นนะครับเป็น20,000น่าจะ20,000แหละไอ้เหี้ยโหดกว่าโอเวอร์วอตอีกไอ้สัตว์เกาะเป็นหมื่นไอ้เหี้ยปืน damage 600ยิงเท็กเซอร์นัดเดียวตายยิงเคนจีนัดเดียวตายรู้มั้งเนี่ย คือปืนมันแรงคือมันแรงจัดอะเลื่อนมัน คือมึงแค่80ก็พอเลยสัตว์มึงหลอยตั้ง600พันพันไอ้เหี้ยมันคิดจะเข้าเป็นพัน โอ้โห ซึ่งเป็นเกมที่หนุกไหมผมก็ให้คำตอบว่าก็นุกเล่นสึกกูเล่นกูจะเล่นที่โรงเรียนไม่ได้ก็เพราะว่าเน็ตกูไม่มี อยากเล่นเปิดที่โรงเรียนคุยเข้าไม่ได้ต้องใช้เน็ตอีกเหรอวะ มันนะผมก็ลงมาเล่นได้ผมแต่แม่งเครื่อง lag CPU MediaTek เป็น CPU ที่กากที่สุดในโลกผมแนะนำให้ใช้ CPU Snapdragon นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเข้าฝั่ง เหี้ยอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยลองเปิด Speed Hacker ดิกูไม่เคยเปิด Speed Hacker เกมนี้นะโอ้ค้างค้างค้าง lag จริงๆมัน lag จริงๆนะครับผมเกมนี้มัน lag จริงๆนะครับ เชี่ยมันทางนู้นแล้ว เล่นยากเนี่ย ดูเกมนี้ต้องวัดที่ฝีมือผมใครไม่ง เดี๋ยวเจอคนกากเดี๋ยวกูโมโหอีก หัวร้อนหัวร้อนคนกากโดดไอ้เชี่ยค้างค้างค้าง โดนย้ายทีมเหรอวะเฮียเอ้ย what the fuck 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 มันซ้อนกันอย่างงี้วะ ค้างอีก ได้กระสุนมาทำไมได้นี่อะไรเนี่ยไม่เห็นได้เลยกล่องบั๊ก โอ้เชี่ยเจอแล้วเจอแล้ว มึงกูละมึง โอ้กูไม่ช่วยอะไรเลยเฮียกูมาแค่ให้ เดี๋ยว unlock เกมนี้อ้าวแม่งตายกันเองอ้าวไอ้เหี้ยแม่งตายกันเองเอาแม่งตายกันเองไอ้เหี้ยตีกันเองแม่งตายกันเองมากูดูกูคุมแม่ ค้างอีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูคุมแม่ มึงไม่บุกฐานเลย spy มึงไม่บุกฐานเลยมึงไม่ตุยหลังคนนี่ ไปตุยหลังไปตุยหลังคนไม่ตุยหลังดิวิ่งไปตุยหลังคนเลย ใครเคยเล่น Team Fortress น่าจะรู้จักนะ spy ตุยหลังได้ spy มันตุยหลังได้ผม ใครไม่เคยเล่นก็ไม่รู้เรื่องเลยมันคือเหี้ยตุยหลังไม่รู้เรื่องหรอกไม่ต้องรู้หรอกมันคืออะไร ดึ๊บดึ๊บขึ้นไปผมเราไปสอยบนท้องฟ้าได้ไหมวะเดี๋ยวไปสอยมันพวกสักสองสามตัว เดี๋ยวกูไปยึดมั่งกูไม่เคยยึดธงเลยเหี้ยกูเล่นแต่ฆ่าคนอย่างเดียวโอ้โหกูมาเริ่มมากูโดน ยิงไอ้เหี้ยค้างหาพ่อมึงสัตว์ยิงแม่งโอ้โหคิดเข้า200โอ้โหแม่งยืนนี่ไงกูยิงโอ้ชีไม่ดิโอ้เดี๋ยวก็สูวีขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์สักแป๊บหนึ่ง สวรรค์มาแล้วไอ้เหี้ย เพื่อนกูไอ้สัตว์ มันทำเพื่อนกูไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายแล้วเพื่อนมันยอมลงทุนขนาดนี้เหรอวะ reload แป๊บ ติ้ง เฮ้ยเฮ้ยฐานกูเฮ้ยเฮ้ยฐานกู เฮ้ยเฮ้ยฐานกูฐานกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฐานกูฐานกูไอ้สัตว์ ยึดธงละมึงอะ เอาไอ้เหี้ยตายเองไอ้เหี้ยมันตายเองเอามึงตายเองเหรอวะไอ้เหี้ยกูไม่ยิงเลยได้มันตายเดี๋ยว เอ๊ะอยู่ด้วยไอ้เหี้ย เกมนี้มันเอ้ยเชี่ยกูเจอแล้วหนึ่งคนสัก ยิงแม่งเลยโอ้โหที่เข้าไปพันโอ้โหโอ้โหคิดเข้าเฮ้ย200 200แล้วไอ้เหี้ย โอ้โหมันเล่นปืนโหด ล็อกหัวเลยเหรอไอ้เหี้ยมึงอัปเกรดล็อกหัวเลยเหรอวะล็อกหัวกูตายเลยเนี่ย มันเล่นล็อกหัวครับผมท่านผู้ชมมันเล่นล็อกหัวโอ้โหมึงมาเป็นปึกเลยเหี้ย เดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่มาเป็นปึกยิงแม่งเลย เปิดเกาะเลยเหรอวะไอ้เหี้ย นี่มึงเล่นเปิดเกาะเลยเหรอวะไอ้เหี้ยกูให้กูพักก่อนให้กูพักก่อนแป๊บนึงนะไอ้สัตว์เราเพื่อนกัน เราไม่เจตนาที่จะฆ่ากันนะเพื่อน ไอ้เหี้ยตายแล้วขอบคุณ <laughs> ตายแล้วกูโคตรขอบคุณเลย เดี๋ยวเกิดใหม่ก่อนเกิดก่อนเหี้ยเดี๋ยวเลือดให้รีเลือดก่อน รีเลือดโอเครีเลือดโอเครีเลือดโอเครีเลือดแล้ว750เหมือนเดิม เลือดเยอะกว่า respawn อีก700เลือด respawn แค่100เดียวไอ้เหี้ยมึงเจอ Aristocrat ตอนนี้โดน3นัดตายครับผมไอ้เหี้ย3นัดตาย ไม่รู้แต่ปืนมัน damage เท่าไหร่นะเหี้ยเจอแล้วกูเจอแล้ว เฮ้ยนิ่งกันเหรอวะโอ้แม่สาวน้อยว่าไงเพื่อน ควายน้องกูยิงตายกู ซุ่มยิงไป30นัดตาย เฮ้ยหลบไปก่อนเนี่ย เอาเดี๋ยวว่าอยากเล่นกับเพื่อนว่ะเฮียแม่งคุยกันได้ มันนี่เกมนี้ เฮ้ยพี่บุกเอ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยไหมไม่เอาหรอกเพื่อนเอ้ยกูคุมเพื่อนเนี่ย เฮ้ยมันมี skill เดี๋ยว เฮียกูตาฝาดอีกแล้ว เฮ้ย medic มึงฮิวตัวเองก่อนก็ได้ก็ไปสู้อ่ะ medic ไอ้ดิก เอ้ยขึ้นไปโจมตีด้านบนได้ไหมกูไม่เคยโจมตีจากคนด้านบนเลยเคยโจมตีแบบระยะประชิดอย่างเดียว เอ้ยมันเอาจริงแล้วเฮ้ยมันเอาจริงแล้วเฮ้ย ไม่เห็นกูเหรอวะเฮ้ยกูขอบคุณมากเลยไม่เห็นกูเนี่ยกูจะเอาธงมึงไปแดก เดี๋ยวให้กูเข้าก่อน หลบทางนี้ ขอบคุณเพื่อน หลุดมาปัก โอ้ยสัตว์โดดมากูเจอคนเหี้ย2คนโอ้ยเหี้ยมึงเล่นปืนน้ำแข็งไอ้สัตว์ว้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไปแล้วว้าว ว้าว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 โอ้โหมึงมาเป็นปึกเลย อากูตาย มึงมายิงกูตายอ่ะ อ๋อมาแล้วมาครับโอ้โหโอ้โหครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับนี่ครับ spy เขาโอ้โหนี่เราเอาจริงครับผมนี่เอาเหี้ย spy ตายเอาตาย เฮ้ยมึงมาเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเปเวทตก ว้าวเหี้ย damage 99โอ้โหมึงยิงกูอย่า เอาไอ้เชี่ยเลือดกูเหลือ190อะไรวะข้อความอะไรไม่ต้องดูหรอกไอ้ห่านี่ เอาลงคลิปวะไม่ต้องลงวิดีโอพายวิดีโอพงวิดีโอตูด เราเล่นไม่ได้ด่าเขาหรอก กองใช่มันคือพระเจ้าเฮ้ยกองได้เลยวะ ผม ได้กรองเยสทำอะไรดีวะ เปิดแล้วก็ได้สิ่งของมาสร้าง เฮ้ยกูไปช่วยเดี๋ยวกูกันแน่ กูคุ้มกันแน่ไม่ดิโหมันได้ปืนหัวแล้วกูไม่คุ้มกันแม่ง โอ้ปืนระเบิดเลยนะมึงนี่เล่นปืนแรงนะเนี่ยมาเลยมิกนิกมาเร็วมานี่ โอเคไอ้เชี่ยมึงมาทำไมเนี่ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยตาย โอ้ยสัตว์ไอ้แม่งตาย แม่งตาย โอ้ยอะ แม่งมาแล้วเป็นคนมายึดตรงกูไอ้เหี้ย แม่งไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปตุยหลังแม่งเลย เอ้ยรอกูด้วยไอ้สัตว์เห็นกูไหมเดี๋ยวกูเป็นใครเดี๋ยวกูเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ไอ้เหี้ย ควายเอ้ยยิงแม่งเลย6 เอแล้ว6 เอแล้ว6 เอแล้วเหี้ยมึงมามันมาต่อกูแล้วมันมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเหี้ย เออไม่ดิเออกูสอยได้หนึ่งคน ถ้าเราดิไอ้เหี้ยใครยิงกูอย่ายิงกูไอ้สัสปิดบีลิงด้วย โอ้มึงไอ้ปืนโหดมาตอนนี้กูจะติดบีลิงตาย โอ้ยเชยติดบีลิงตายครับผม เร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยฝั่งน้ำเงินแม่ง เร็วเพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็วสิ เยี่ยมชนะแล้วเราอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับเราไม่อยู่ฝั่งนู้น เยสโอเคผม ก็ชนะอย่างใสสะอาดนะครับผม เราต้องเซียนในการฆ่าคนนั้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ซื้อระเบิดดีกว่าไหมวะกันไว้เผื่อเฮฟวี่มันมาเราปาใส่แม่งตายเลย เดี๋ยวกูคุ้มกันไงเหี้ยกูยึดตรงแล้วเหี้ยแม่งมาตุยหลังแม่งมายิงกูตายสัตว์ โอ้ไอ้เหี้ยเออโอ้ไม่ถึงแม่งวิ่งแม่งนำคนแรกเลยมันเอาจริงเหรอวะเหี้ยเอาจริงเหรอมึงอะ เดี๋ยวกูคุ้มกันแน่สัตว์เดี๋ยวกูคุ้มกันให้เหี้ย ไอ้ไม่นิกเดี๋ยวกูคุ้มกันให้ เอาเลยไปเอาเลยไปเอาไปเอาไปเอาไม่นิกไปเอา ไปเลยเออไปเอาไปเอาเลย เออ กูดูให้กูดูให้ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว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 ไอ้เหี้ย มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยคุยแหละ แม่งระยะไกล สัตว์ตายซะมึงไอ้เหี้ย ตายซะมึงตายซะมึงอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย มึงอยู่ไหนมาเลย มาดิไอ้เหี้ยมาเลยสัตว์เลือดมึงเหลือนิดเดียวอ่ะ มา มาดิควายเอ้ยยิงแม่งตายเลย ธงกูไอ้โง่ เร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็ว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 เออเออช่วยไปวางเร็ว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  เร็วเร็วเออเออเยี่ยม เอาค้างอีก เฮ้ยเดี๋ยวกูเกิดใหม่ก่อนกูขี้เกียจใช้ medkit <laughs> medkit มันก็แพงแล้วนะ2,000 กว่าบาทมาทีมนี้แหละ ทีมกูไอสัตว์มา หายิงแม่งอุ๊ยเดี๋ยวเอาซูมออกไปต่อ เกมนี้ซูมยิงง่ายกว่านะผมว่าเอาค้างอีกเดี๋ยวกูตบพังอีก พี่ตุ๊บโดด ซึ่งเกมนี้มันโดดได้ผมแต่ respawn แม่งโดดไม่ได้ คือขามันเป็นเหน็บช้าผมอันนี้โดดได้วิ่งแล้วโดดได้วิ่งได้เลยอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูคุ้มกันให้สัตว์ ไอ้เหี้ย มึงคุ้มกันอยู่ไหมเดี๋ยวกูคุ้มกันด้านหลังให้ มาสัตว์มาเลยไอ้เหี้ยมันผิดเป็นสิบกูก็ไม่กลัวหรอกกูกลัวได้เลยเดี๋ยวเฮ้ยเพื่อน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  เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยกูไม่ได้เปิดไมค์เกมนี้ถ้าจะไม่มีคนไทยอ่ะเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย buddy อย่างเงี้ยเหรอเฮ้ย friend เฮ้ยคุยยิงแม่งตายเลยสัตว์ headshot แล้วหนึ่งคน โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเติมเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยมึง hack เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย hack เหรอวะมึงอ่ะ เดี๋ยวไอดอลกู เฮ้ยเฮ้ยเวลเท่าไหร่วะมึงมาเนี่ยเฮ้ยเวล60บอลเนี่ยไอ้เหี้ยเวล60บอลเนี่ยมาเข้าเซิร์ฟเนี่ย เวลเท่าไหร่วะเดี๋ยวกูผมดูเดี๋ยวผมจะดูตอนจบว่ามันเวลเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดมันเวลเยอะ โหแต่โหเหี้ยนี่แม่งมียศด้วย มันตายอย่างวะเหี้ยกูยิงมัน อ๋อมันระบายแต่งตายทั้งคู่คือ เอาละครับเอาละครับนี่ครับผมนี่ใครชนะใครชนะผมโหยควายเอ้ยตัวเขายิงตายเหี้ยไอเหี้ยมันปามเปลี่ยนคนมั่ง เฮ้ยมันไม่เท่าไหร่วะเหี้ยมันของโคตรโหดเลย ของมันโคตรโหดอ่ะ ตกใจเลยเหี้ยเจอคนคิดว่า hack เปล่าวะไอ้มึงอ่ะถ้าเกิดเวลน้อย hack นะเว้ย hack ทำไมเออลืมไปทีนี้มัน hack เงิน hack ทองไม่ได้ ไอ้ที่ก็ hack ทองกันในอินเทอร์เน็ตมันทำไม่ได้ผมรู้สึกมันเป็นไวรัส จริงจริงมันก็ hack ไม่ได้ไอ้เกมเนี่ย ได้จากการปั๊มไม่ก็กับได้จากการไหนวะผมก็ไม่เคยทำนะเกมนี้เฮ้ยเจอคนเจอคนเลือดน้อยเว้ย เฮ้ยเฮียมึงโหดชิบหายเลยสัตว์ เรื่องมันเหลือแค่นี้โอ้โหมันวิ่งไวเนี่ยเชี่ยโคตรไวอ่ะ เชี่ยวิ่งโคตรไวเลยสัตว์ โอ้วิ่งอย่างไวเฮียมึงโหมันวิ่งไวว่ะเฮียกูตามไม่ทันเลยอ่ะ ดูดิเฮียวิ่งโคตรไวอ่ะหน่วยเนี่ย เฮ้ยมึงวิ่งไวจังเลยวะไวกว่าหน่วยนี่อีกอ่ะดูดิวิ่งโคตรไวอ่ะ เฮ้ยไวแม่งไวมาพอกับ spy เลยเฮีย spy เปล่ามึงอ่ะ <coughs> มันจะมาเยอะแล้วมันจะมาเยอะแล้วเฮียหุ่นมาแล้วมันมาแล้วกูเปิดฉากคนแรกตาย ห่านกูก็ร้องนั่นแหละเหี้ยเอ้ยร้องทำคุยห่าน เกิดใหม่ไอ้เชี่ย medic เดี๋ยว ยิงแม่งเลยสัตว์อู้ตาย <laughs> ตายไปทั้งคู่ธงกู เฮ้ยธงไอ้เชี่ยอย่าเก็บไอ้ขวยเอ้ยเก็บทำพ่อมึงเหรอ ไอ้เชี่ย เฮ้ยเพื่อนมาเร็วๆเพื่อนเร็วๆสัตว์เร็วๆไอ้เหี้ยค้างเพื่อนอยู่ไหน กูฆ่ามันให้ไอ้เหี้ยวิ่งไวชิบหายมึงอะ เอาไอ้เหี้ยกูยิงแม่งยิงตีนนัดเดียวตาย ตีนหักไอ้เหี้ย <laughs> ยิงตีนหัก เฮ้ยธงเหี้ย เดี๋ยวเหี้ย damage แรงขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเฮ้ยปืนอะไรวะมึงอะ เดี๋ยวไอ้เหี้ยปืนหัวขนาดนี้ไม่มีหรอกไอ้สัตว์ โอ้กูยิงแม่งกูกาดอย่างเดียว ไอ้ spy อะ ไปตุยตูดดิเหี้ย spy แม่งตุยตูดได้ spy จริงเอาไว้ตุยตูดเฮ้ยเดี๋ยวมันกำลังเดินมากำลังไป เฮ้ยสวัสดีเพื่อน บิดทวงกูหาพ่อยิงแม่งตายเลยสัตว์ยิงแม่งเลยตายแล้วมึงไอ้เหี้ยยิงก็ไม่ตายโอ้โหมึงแช่แข็งกูเลยเหรอ เดี๋ยวขอไม่คิดอันสุดท้าย สบายแล้วตอนนี้กูเลือกกูค่อยๆเพิ่ม skill กูเสร็จแล้วไอ้เหี้ย What the fuck กระสุนกูเลยแค่4ใครมีกระสุนมั่ง พวกมึงใจร้ายกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอเป็นปืนแป๊บไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดไอ้สัตว์ โอ้ยยังโหดแล้วเหรอวะไอ้เหี้ย ซึ่ง skill นี้นะทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ผมก็โกงอยู่เนี่ยมันเคลื่อนที่ไม่ได้มันก็ตาย อ้าวชิบหายกระสุนนี่กู ตาย เฮ้อ โห skill ไอ้เหี้ยน้ำแข็งเนี่ยเหรอวะ อัดเลยอัดเลยเอ้ยอัดเลยอัดเลยเหี้ย ยิงเลยยิงเลยสัตว์ spy อ่ะปาแม่งเลยที่เข้ามันเป็นพันนะ spy เอาเลยเหี้ยเอาเลยเอาเหี้ยมันเอาไว้แล้วไอ้เหี้ย เอาแล้วมันเอาแล้วไอ้เหี้ยกูไป ไล่เคลียร์ กูเคลียร์ให้ ขาหาพ่อมึงเหรอ เออมันตายแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ย ยิงกูทำไมเนี่ย128 128แล้วไอ้เหี้ย128แล้ว ค้างว่ะเนี่ย300โอ้โหอย่างไรไอ้เหี้ยโอ้โหมึงมาทำไมเนี่ย บ้านรวยเปล่าวะเหี้ยแม่ง ซึ่งมันอัปเกรดปืนใช้12,000มาเงินอ่ะ เพื่อนไปอยู่ไปบุกไปบุกไอ้เหี้ยไปบุกไปบุกสัตว์ไปบุกไปบุกไปบุก กูตั้งเกิดอยู่เหี้ย มันนะผมเกมนี้ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮียกูไม่เคยยึดธงเลยยึดหรือกูยึดไปแล้ววะ spy แล้วผม spy อ่ะปืนมึงแรงอ่ะคิวดิเฮีย เดี๋ยวกูเป็นกองหลังให้ กูกองหลังให้สัตว์กูยิงโชว์เดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเฮียกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเพื่อนมึง หมาเป็นสิบไอ้เฮียกูตาย โดนเฮียนี่ยิงตายนี่แหละ โดนมันยิงตายนี่แหละไอ้เฮียเอามันเมื่อกี้มันขว้างอะไรของมันวะขว้างบอมเหรอ เฮ้ยทำไมหน้าตาตอนเอ้ยไอ้นี่มีท่าทางหน้าตาเนี่ย ซึ่ง Respawn มึงเป็นหน้านิ่งไอ้สัตว์ว่าเกมนี้กูบะไม่มีท่าทางของตัวละครได้ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง Respawn เป็นเกมที่ภาพกากคือมันให้กราฟิกกากอะไอ้เหี้ยดูเกมนี้มันให้กราฟิก ดูกราฟิกครับผม โอ้โหสวยงามมากผมให้เลยนะคะแนน เกาะกูเหลือ เดี๋ยวกูเพิ่มเกาะแป๊บไอ้เหี้ยเกาะเงินตั้ง5,000ที่กูเสียมาเป็นกี่บาทเนี่ย ชนะวุ้ยดีใจครับผมก็ สักคลิปนี้ก็ยาวพอแล้วประมาณสัก20กว่านาทีได้ผมก็จะตัวไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ